สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮอร์ติจูด clinic ยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะพอดีอยากจะปรึกษาคุณหมอนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
พอดีช่วงเนี้ยเหมือนเฟิร์นมีริ้วรอยเกี่ยวกับสิวแล้วก็รอยแผลเป็นด้วยไม่ทราบว่าคุณหมอจะมีวิธีแนะนำยังไงได้บ้างให้ผิวกลับมาเปล่งปลั่งเหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะคุณเฟิร์นยินดีให้บริการเดี๋ยวเชิญพบคุณหมอด้านในเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้องเฟิร์น
วันนี้เฟิร์นมีเรื่องอยากจะปรึกษาค่ะพอดีเหมือนใบหน้าเฟิร์นเริ่มมีรอยสิวแล้วก็ริ้วรอยเล็กๆบนใบหน้าค่ะไม่ทราบว่าจะมีวิธีรักษายังไงได้บ้างคะ
เดี๋ยวคุณหมอขอตรวจสภาพผิวของน้องเฟิร์นก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
นะครับ โอเค ถ้าน้องเฟิร์นดูในกระจกนะครับเฟิร์นจะสังเกตเห็นว่าบางครั้งเนี่ยหลังการอักเสบของสิวนะครับ
ค่ะ
มันจะทิ้งรอยดำเอาไว้ และพออายุเรามากกว่า 25 ปีขึ้นไป ก็จะเริ่มมีริ้วรอยเล็กๆที่เกิดจากวัยนะครับ ซึ่งวิธีต่างๆเหล่านี้สามารถรักษาได้ไม่ยากเลยครับ
นี่ต้องเรามีวิธีรักษายังไงบ้างอะคะหรือว่าต้องใช้โปรแกรมอะไรตัวไหนไหมคะ
โปรแกรมที่หมอจะแนะนำให้กับเฟิร์นนะครับ ชื่อว่าโปรแกรม DNA Repair ซึ่งหลักๆของโปรแกรมนี้แล้วเนี่ยจะเป็นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน พร้อมกับปรับ pH ผิวทำให้ผิวไม่บางลงหลังจากผลัดเซลล์ผิวนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีการเติมสารอาหารให้กับผิวเป็น DNA สกัดจากไข่ปลาแซลมอน ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ filorga จากฝรั่งเศสด้วยครับ
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะแล้วอย่างนี้คือเฟิร์นต้องทำกี่ครั้งอะคะหมายถึงว่ากี่ครั้งจนแบบ ผิวจะเปล่งปลั่งขึ้นมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื่องจากปัญหาของเฟิร์นไม่ค่อยมากนะครับ มีแค่รอยดำสิวและก็ริ้วรอยเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นจึงสามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รักษาเลยครับ
แล้วคือหลังจากรักษาเสร็จก็คือสามารถคือโดนแดดได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติป่ะคะ
เพราะว่าการรักษาด้วยโปรแกรม DNA Repair นะครับ แม้ว่าจะมีการผลัดเซลล์ผิว แต่เรามีการปรับ pH ผิวให้กลับเป็น pH ผิวของผิวสุขภาพดี รวมถึงไม่มีการใช้เลเซอร์ใดๆในการรักษา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากการรักษาน้องเฟิร์นสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติทันทีครับ
อืมน่าสนใจมากเลยอย่างนี้เราไปทำอะไรได้ไหมคะ
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยววันนี้หมอจะเริ่มโปรแกรม DNA Repair เพื่อรักษาผิวให้กับเฟิร์นนะครับ
ได้ค่ะ
ในกระบวนการของโปรแกรม DNA Repair เป็นการฟื้นฟูสภาพผิวภายใน 4 ขั้นตอนเท่านั้น โดยขั้นตอนที่ 1 Purifies and Exfoliation เทคนิคการทำความสะอาดผิวลิขสิทธิ์ของ filorga และไกโคฟิล ช่วยทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก พร้อมผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพชั้นบน ช่วยให้ผิวสะอาดและพร้อมเพื่อรับการทรีทเมนต์ในขั้นตอนต่อไป พร้อมปรับสมดุล pH ให้กับผิว อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว แม้แต่ผิวแพ้ง่าย ขั้นตอนที่ 2 Tone and Tighten เพื่อให้เกิดความตึงกระชับและลดริ้วรอยอย่างสูงสุด Hertitude จึงเลือกใช้ Channeling Optimized RF Energy เทคโนโลยีล่าสุดในการกระชับผิวต่อต้านริ้วรอย และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินให้ผิว ในระดับทุกชั้นผิว และยัง customize ตามสภาพผิวในแต่ละบริเวณของผิวหน้าอีกด้วย ขั้นตอนที่ 3 Healing and Moistening ด้วย DNA Regenerating Factor ที่อุดมไปด้วย DNA สกัดจากไข่ปลาแซลมอน และ Hyaluronic Acid ช่วยฟื้นฟูผิวในระดับเซลล์ และยังช่วยให้ความชุ่มชื้นอย่างเร่งด่วน ให้ผิวกลับมาแข็งแรงชุ่มชื้นอย่างรวดเร็ว ด้วยการส่งผ่านสารอาหารดังกล่าวด้วย Advanced Dermal Infusion และขั้นตอนสุดท้ายของการเก็บบล็อกคุณค่าของ DNA สกัดจากไข่ปลาแซลมอน และเติมความชุ่มชื้นและวิตามินให้กับผิว ด้วย DNA Repair Mask ทั้งหมดคือโปรแกรม DNA Repair เพื่อฟื้นฟูสภาพผิว เพื่อให้กลับมาสดใสเปล่งปลั่งอีกครั้ง
แล้วหลังทำแล้วครับน้องเฟิร์นรู้สึกว่าผิวเป็นอย่างไรบ้างครับ
หลังทำรู้สึกว่าเหมือนแค่ลองลูบหน้าค่ะก็รู้สึกว่าผิวหน้าเนียนขึ้นแล้วก็รู้สึกหน้าใสขึ้นเลยนะคะ
แต่ว่าริ้วรอยจากสิวนะครับร่องรอยดำจากสิวอาจจะยังดูไม่จางลงมากนักนะครับต้องอาศัยเวลาประมาณ
ค่ะ อ๋อค่ะ
1-2 สัปดาห์นะครับให้เกิดการผลัดเซลล์ผิว
จริงเหรอคะ ทำแล้วชอบมากเลยค่ะคุณหมอรู้สึกแบบผิวหน้าดีขึ้นเยอะมากไว้ยังไงอาจจะขออนุญาตมาใช้บริการอีกนะคะ
ด้วยความยินดีเลยครับน้องเฟิร์น
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัมผัสผิวกระจ่างใสและริ้วรอยดูลดเลือนภายใน 4 สัปดาห์ด้วยศาสตร์ความงามเหนือระดับวันนี้ Hertitude Clinic Call Center 02 515 0625